นี่นะครับโค้ดเป็นอย่างนี้นะครับนี่ ผมซูมจะชัดโค้ดอย่างนี้ตรงนี้ครับจะมีเหมือนเส้นสายฝนอยู่สองเส้นนะครับท่านผู้ชมได้ดูดูนะครับตรงนี้นะขีดขีดมาผมเห็นแล้วนะครับ แล้วก็ในนี้จะมีเหมือนเส้นขีดขีดนะครับในระหว่างกลางพญานาคนี่ครับ สวัสดีครับท่านสมาชิกนะครับ คลิปVDO คลิปนี้นะครับผมจะพาท่านมาดูเหรียญหลวงพ่อรวยรุ่นรวยทันใจนะครับ เป็นพระนาคปกนะครับกำลังสวยเลยนะครับกำลังสวยเลยนะครับรูปไข่เล็กกระทัดรัดดีนะครับ เหมาะสำหรับเด็กและผู้หญิงนะครับแล้วก็คนที่เกิดวันเสาร์นะนะครับคนที่ศรัทธาหลวงพ่อรวยนะครับเกิดวันเสาร์นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้ออัลปาก้านะครับนี่ สร้างปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบแปดนะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับ เราเรามาดูกันเลยนะครับว่าความสวยงามเป็นยังไงภาพโดยรวมเป็นยังไงนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับเดี๋ยวผมเอากล้องมาส่องให้ดูนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ แป๊บหนึ่งครับโฟกัสแป๊บหนึ่งนะครับนี่นะครับ โอ้โหสวยงามนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ส่วนราคาเนี่ยผมไม่ไม่รู้นะครับว่าเขาเล่นหากันราคายังไงนะครับ อย่างเหรียญรวยทันใจนี่ก็ราคาไปก็หลายหมื่นนะครับ สี่บาทนะพูดถึงสี่บาทนะครับ อันนี้นาคปกเนื้ออัลปาก้านะครับ น่าจะนิยมนะครับนี่กดส่องให้ ท่านสมาชิกได้ดูนะครับ ส่องรายละเอียดให้ดูนะครับว่า พื้นผิวเป็นยังไงนะครับ พื้นเหรียญนี่เหมือนคล้ายๆแอ่งกระทะนะที่ผมดูนะ ผมจะซูมให้ชัดๆนะครับ นี่นะครับ คลิปผมถ่ายกลางคืนนะครับ อาจจะไม่ชัดนะครับไฟอาจจะไม่ชัดนะครับ สักครู่นะครับปรับ นี่นะครับเหรียญนาคปกนะครับ นาคปกเจ็ดเศียรนะครับ หลวงพ่อรวยวัดตะโกรุ่นรวยทันใจนะครับ นี่นะครับ สร้างปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตำหนิในบล็อกในแม่พิมพ์กันด้านหน้ากันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมชี้ก่อนนะครับเดี๋ยวชี้ตำหนิก่อนผมเห็นแล้วนะครับ ผมก็เพิ่งมา ได้มาส่องนี่แหละครับหลวงพ่อรวยนะครับตีมก็ไม่ได้มีนะครับ ถ้ามีผมก็ไม่ได้ดูนะเอาที่วัดก็ เดินออกมาก็คนขอนิมนต์ผมก็ ให้ไปเลยตามกำลังศรัทธานะครับ ตรงนี้ครับจะมีเหมือนเส้นสายฝนอยู่สองเส้นนะครับท่านผู้ชมได้ดูดูนะครับ ตรงนี้นะขีดขีดมาผมเห็นแล้วนะครับ แล้วก็ในนี้จะมีเหมือนเส้นขีดขีดนะครับ ในระหว่างกลางพญานาคนี่ครับ แถวนี้นะครับ แถวนี้ที่ที่ผมชี้ให้ดูนี่นะครับ เดี๋ยวผมยกกล้องมาส่องให้ดูชัดๆนะครับ นี่นะครับเนื้ออัลปาก้าค่อนข้างจะสะท้อนไฟนะครับเนื้อมันค่อนข้างเงานะครับ นี่ครับ ไม่ใช่สองเส้นในหลายเส้นเลยนะครับนี่เป็นเส้นขีดเส้นแตกนี่นะ แล้วข้างด้านบนนี้ด้วยนะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนี่ แล้วด้านในยันที่ผมบอกตรงนี้ตรงนี้นะครับ จะมีเส้น ด้านบนตรงนี้นะครับผมเอียงให้ดูนะครับ นี่นะครับ เป็นเหมือนวนๆวนๆอยู่แล้วอาจจะคล้ายๆก้นหอยก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับนี่ครับฝั่งนี้ก็มีเส้น อยู่นะครับ คล้ายๆเป็นวงเดือนคล้ายๆอะไร เป็นวนๆนะครับ ฝั่งนี้ไม่ชัดนะครับตรงนี้ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ ไม่ได้เป็นวงเดือนนะครับเป็นคล้ายๆเป็นเส้น การแกะพิมพ์แล้วก็เป็นเส้นๆนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองดูความคมชัดเอานะครับผมจะพยายามซูมให้ชัดๆนะครับหน้าตาแบบนี้ของแท้นะครับ เดี๋ยวเอาด้านหลังให้ดูนะครับดูความคมขององค์พระนะครับการวางมือนะครับ เกล็ดพญานาคครับแล้วตัวเลขพศนะครับ เหรียญก็ค่อนข้างเป็นคล้ายๆแอ่งกระทะนะครับเดี๋ยวแกะให้ดูเลยนะครับ ก็ถ้าราคาแพงขึ้นมายังไงก็มีปลอมนะครับหลัก อย่าว่าแต่หลักพันเลยครับหลักร้อยสามสี่ร้อยก็มีปลอมนะครับ พระสมัยนี้นะครับ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนเนี่ยโอ้โห ปลอมตามหลังมาเลยนะครับ นี่นะครับโค้ดเป็นอย่างนี้นะครับนี่ ผมซูมชัดๆโค้ดอย่างนี้นะ นี่คำว่ารวยนะครับก็ตอกตัวนะมีวงกลมคำว่ารวยแล้วก็ อันนี้เป็น ตัวเลขนะครับ สี่เก้าสี่เก้าเลขสวยดีนะครับ เลขเบิ้ลนะ เลขหาบเลขหามอะไรของเขานะภาษา หวยก็นะครับ นี่ครับไก่นะครับ ท่านผู้ชมดูขอบ เหรียญตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ จะมี ตำหนิในบล็อกในพิมพ์ให้ดูนะครับ ผมจะส่องให้ดูนะครับ นี่นะครับ ชัดๆกันแป๊บนึงสักครู่ครับสักครู่ นี่นะครับ วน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 เหมือนคล้าย ก้นหอยนะเกิดจากเครื่อง ซี เอ็น ซี ที่กัดนะครับที่ นี่ เป็นอย่างนี้นะครับนี่ ทั่วทั้งทั่ว ให้รอบเหรียญเลยนะครับเดี๋ยวผมจะ ดูก่อนนะครับ สักครู่ครับ โฟกัสแป๊บนึงนะครับนี่นะครับ พิมพ์เป็นอย่างนี้นะครับ ท่านผู้ชมดูไว้นะครับแคปหน้าจอไว้นะครับนี่เหมือนมีเส้น นี่นะขอบด้านหลังนะอย่างนี้นะครับของหลวงพ่อรวยนะครับเหรียญนาคปกนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวมาดูขอบตัดกันบ้างนะครับเป็นยังไงนะครับขอบตัดนะครับ นะขอบตัดเป็นอย่างนี้นะครับตัวตัดเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะ มีลักษณะอย่างนี้นะครับไม่ไม่ ผมไม่รู้ว่าเหมือนกันทุกเหรียญหรือเปล่าแต่เหรียญนี้แท้แน่นอนนะครับนี่ ของเพื่อนผมเองนะครับเพื่อนผมมาจากวัดนะครับบ้านใกล้วัดนี่ ก็จะพยายามจะ ซูมให้ชัดๆนะครับพอดีเหรียญมันเล็กนะครับเหรียญ ก็ประมาณก็เหรียญบาทนะครับ อาจจะเล็กกว่าเหรียญบาทนิดหน่อยนะครับ ดูรอบๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโค้ดชัดๆกันนะครับกับตัวหนังสือนะครับ คือจะเอาเป็นมาตรฐานในการ ตัดสินเลยนะครับเกแท้นะถ้าเหรียญเลี่ยมพลาสติกมาเนี่ยดูขอบลำบากนะครับต้องดูโค้ด จุดซูมใกล้นะครับสักครู่นะครับ นี่นะครับเป็นอย่างนี้นะครับโค้ดกับตัวหนังสือนะครับนี่ นี่นะครับ โค้ดเป็นอย่างนี้นะจำไว้นะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับดูเหรียญนี้ไว้ครับ ดูภาพโดยรวมนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับคลิปต่อไปผมจะ เรามาดูส่องเหรียญนี้กันนะครับนี่รวยทันใจเหรียญใหญ่นี้นะครับ ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ